อ้าวอรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ครับ กำลังชื่นชมกับธรรมชาติยามเช้าของเกาะสีชัง
อ
สวยมากเห็นไหมื
ม
แสงทองกำลังไล่เลียโอ้โหสวย
อืม
สุดยอด
อืมอาจารย์พูดขึ้นมาพอดีเลยค่ะหนูกำลังสงสัยว่าเกาะสีชังเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงเหรอคะ
ครับ คือคำว่าสีชังเนี่ยก็มันก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะว่ามาจากอะไร
อ๋อ
แต่ว่าเขามีการไปเจอในหนังสือกำสวนสีป่าเนี่ย
สวน
เขาเคยเรียกเกาะนี้ว่า
ป่า
สะชังแล้วก็เพี้ยนมาเรื่อยๆกลายเป็นสีชังเพราะว่าคำว่าสีชังเนี่ยมันสั้นแล้วก็ อ่านง่ายกว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการสันนิษฐานอยู่ในหลายตำนานนะบ้างก็ว่าคำว่าสีชังเนี่ยมาจากคำว่าสีชังที่แปลว่าแข้งสิง
อ๋อแข้งสิง
เออแข้งของสิง
โอ้
แล้วบางคนเขาก็บอกว่าสีชังเนี่ยเป็นชื่อของคนที่ชื่อว่าสีกับชังเนี่ยซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรกที่มาบนเกาะเนี่ยมาทำมาหากินอยู่บนเกาะนี้
โอ้
ก็เลยสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาก็เลยไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ามาจากอะไรกันแน่
อืม
ไปเราไปลงเรือกัน อ่าพริ้วเลยนะ
ต่อไปเราจะไปไหนกันคะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งแพนะครับแล้วเขาจะลากแพไปที่เกาะค้างคาว
ได้ค่ะ ไปดูกันค่ะ
เออนะไปไปเลยครับ
อาจารย์คะถึงเกาะค้างคาวแล้วอยากรู้ว่าแบบสวยขนาดนี้จะค้างคืนที่นี่ไหมคะ
โอ้โหเห็นจะไม่แหละครับเพราะว่าเราจะไปค้างคืนกันที่ปารีฮัทเกาะสีชัง
อาจารย์คะแล้วทำไมมันถึงชื่อว่าเกาะค้างคาวอะคะ
เออคือเราดูอย่างเงี้ยดูไม่ออกแต่เราถ้าเราขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปจากฟ้าเนี่ยมองลงมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปทรงค้างคาวเลยโค
โอ้
งๆ อ่าเขาเลยเรียกว่าเกาะค้างคาว
้ อาจารย์คะแล้วอาจารย์รู้ไหมคะว่าค้างคาวตัวนี้เป็นค้างคาวตัวผู้หรือตัวเมียคะ
เออ ผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆคือเรามาที่เกาะค้างคาวได้เนี่ยก็เพราะค้างคาวทัวร์แล้วเจ้าของค้างคาวทัวร์เนี่ยตัวผู้แน่ๆ
แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าค้างคาวตัวนี้เป็นค้างคาวตัวผู้หรือตัวเมียต้องมาที่นี่ค่ะ
อ่าได้
ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้ค่ะที่เราถ่ายแบบกันแบบอาจารย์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 อ่าเมื่อกี้อยากรู้ว่าอาจารย์มีเทคนิคในการถ่ายภาพยังไงคะพอจะได้เอาแบบเอาไปใช้บ้างแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับเพื่อนๆบ้างจะได้เป็นภาพสวยๆ
เออ ได้เลยคือวันนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นกล้องของ Fujifilm X Pro วัน ซึ่งเป็นกล้องที่เรียกว่า Pro Classic นะเพราะเซ็นเซอร์ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็กล้องนี้ดีไซน์มาเนี่ยมีความละเอียดสูงเหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลอยู่แล้ว
โอ้
นะครับ
อืม
เรียกว่าเนื้อเนี่ยนะเวลาถ่ายปั๊บเนื้อนี่เนียนเลย
อื
อ่าเนียนสวยมากไม่เชื่อดูได้นะครับเมื่อกี้อาจจะได้ดูไปบ้างแล้วนะเนียนสวยมากเลยนะ
ม อ๋อ
สีผิวนี่เนียนสวยมากเลยนะ
สวย
แม้กระทั่งการถ่ายย้อนแสงนะครับ
มากๆเลยค่ะ ใช
ทีนี้เทคนิคก็คือว่าเนื่องจากว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลแล้วผมใช้เลนส์ตัวที่เป็นเลนส์สามสิบห้ามม
่
เอฟ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลอีกแหละนะครับแล้วรูรับแสง
อืม
เอฟ หนึ่งจุดสี่ ก็คือรูรับแสงที่กว้างมากๆทำให้เกิดชัดตื้นมากๆชัดตื้นมากก็หมายความเหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลเพื่อจะต้องการให้ฉากหลังละลายหรือเอาออกไป
โอ
นะครับแล้วก็ถ่ายย้อนแสงก็ถ่ายได้สวยด้วยตัวนี้นะครับ
้ อืม
ทีนี้วิธีการ
ยอดค่ะ
ผมก็จะใช้หลักของการเปิดรูรับแสงเป็นหลักนะครับตรงที่เลนส์เนี่ยผมจะเปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับหรือถ้า over เกินไปเราก็อาจจะถอยมาที่สองหรือ สองจุดแปด ก็ได้ประมาณนี้นะครับจาก สองจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับส่วนบริเวณ shutter speed คือด้านบนเนี่ยนะครับผมจะตั้งเป็น auto ไปนะครับเพื่อให้กล้องเนี่ยปรับ shutter speed ได้ด้วยตัวเองนะวัดค่าแสงแล้วก็ปรับเองในตัวกล้องทำอะไรบ้างผมกดตัว Q นะ Q ก็คือ Quick Menu เข้าไปปั๊บ
อืม
ผมจะไปเปลี่ยนตัว Film Simulation นะครับ
อืม
เพื่อกำหนดให้โปรไฟล์ของสีเนี่ยออกไปทาง soft ทาง soft ก็คือนุ่มเนียนเหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลเป็นหลักนะครับพอไปที่ตรงนี้ปั๊บนะครับผมหมุนวงแหวนนี้นะครับไปที่คำว่า S เห็นไหม
ค่ะ
มันมี V มี N มีอะไรเนี่ยเรากลับไปที่ S S ก็คือ soft หรือถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นเป็นโหมดฟิล์มที่เป็นฟิล์มแบบสำหรับถ่ายภาพบุคคลโดยเฉพาะนะครับเรียกว่า
อืม
soft นะเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงที่ระบบ เอ อี ระบบ เอ อี คือระบบการวัดแสงนะครับเนื่องจากว่าบางจังหวะเนี่ยผมต้องการถ่ายภาพย้อนแสงเลยถ้าย้อนแสงปกติเนี่ยในการถ่ายภาพปกติน่าจะดำแน่นอน
ใช
ใช่ไหมเพราะถ่ายย้อนแสงกล้องมันหรือว่าแสงมัน
่
over over ปั๊บก็จะหรี่รูรับแสงหรือว่า ชดเชยทำให้ shutter speed เร็วขึ้นทำให้แสงเข้าน้อยก็หน้าก็จะดำทีนี้วิธีการทำไม่ให้หน้าดำก็คือเราจะเปลี่ยนโหมดการวัดแสงนะครับ เอ อี กด เอ อี ลงไปแล้วผมเปลี่ยนเลื่อนนะโดยวงแหวนเลื่อนมานะครับเลื่อนมาที่คำว่า spot spot ก็คือการวัดแสงเฉพาะจุด
อืม
นะครับเวลาผมวัดแสงผมจะวัดแสงที่ใบหน้าของพรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็กดในขณะเดียวกันหาโฟกัสไปด้วยพอวัดแสงที่หน้าปั๊บมันก็จะวัดเฉพาะหน้าไม่เกี่ยวข้องกับแสงรอบข้างนะครับแสงที่หน้าก็จะพอดีหน้าก็จะไม่มืดนะเพราะนั้นสรุปก็คือ เอ อี ผมจะเปลี่ยนเป็น เอ อี แบบ spot นะครับ spot นะครับปกติมันจะเป็น
อื ม
multi หรือ average ก็แล้วแต่ผมจะเปลี่ยนเป็น spot นะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมใช้ในการถ่ายภาพนะครับ
โหเทคนิคเจ๋งๆอย่างนี้นะคะเอาไปประยุกต์ใช้อะสุดยอดเลยค่ะงั้นอาจารย์คะขอถ่ายรูปต่อกันเลยดีกว่านะคะ
อ๋อยังไม่พอใช่ไหมยังไม่หนำใจเอาชุดสองโอเคได้เลย
ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อ้าวอาจารย์น้องพรเร็วมาดูหอยกันครับ
พี่มีหอยด้วยเหรอคะ
โอ้ยมีที่มีเยอะด้วย
อุ้ย
อ้าว
หอยอะไรเราไปดูกันไหมคะ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้เลี้ยงมาแปดปีแล้วครับ
โอ้นี่เป็นตัวมันเล็กจัง
มันเป็นหอยแคระฮะ
สิคะ
อ๋อ
เล่นนะ
อ๋อ
อันนี้เราเลี้ยงเมื่อประมาณสักสองเดือนเดือนกว่าปกติอาจารย์เคยไปเที่ยวทะเลบ่อยไหมฮะเจอรู้จักเรือท้องกระจกไหมครับ
เคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อแต่นี่แพท้องกระจกนะครับเรามีสำหรับดูปะการังนะครับอันนี้อ๋อได้เลยครับ
โอ้โห มีหน้านี่ถ้าถ้ามีปลาว่ายมาจะสวยมาก
นั่นสิ
มีฮะเรียกได้ครับปลา
เรียกได้นะ
เรียกได้
เอ้ยจริงเหรอ
ปลาปลา
ปลาปลา
เอ้ยจริงเหรอ
ปลาเร็ว
<laughs> ปลาเร็ว
เรียกได้นะคะแต่มันไม่มา
เออตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ เอาเลยเวลา
<laughs> อ๋อมันพัก
อ๋อ น่ามันพักแล้วนะคะ
อยู่ในช่วงพักผ่อน
ครับ
อืม ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ทุ่งหินนะคะ ที่ปารีฮัทค่ะเป็นจุดสวยงามอีกจุดหนึ่งที่น่าถ่ายรูปนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแพะที่อยู่ตามธรรมชาติแม้จะถูกเลี้ยงไว้
ใช่
แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยค่ะงั้นอย่างนี้นะคะพรก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักอย่างนี้ไว้เยอะๆเลยนะคะ อาจารย์
He's Shaun the Sheep. He's Shaun the Sheep. He even mucks about with those who cannot bleat. Keep it in mind, he's one of a kind. Oh, life's a treat with Shaun the Sheep. He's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  Shaun the Sheep. He doesn't miss a trick or ever lose a beat. Lose a beat. Perhaps one day you'll find a way to come and meet with Shaun the Sheep. He's Shaun the Sheep. He's Shaun the Sheep. He even mucks about with those who cannot bleat. Keep it in mind.